เธอเคยคิดไหมว่าจะทำยังไงจะเร่งรัดให้กำลังใจเราเต็มไวๆ เคยไหม ไม่เห็นจะยากเลย ตัดคอถวายพระ เออ แต่เสียท่าตอนตัดไม่ขาดนั่นแหละ ต่อก็ยากขาดก็ไม่ขาดนะห้อยตรงแจ้งตรงแจ้งอย่างนี้นะ ที่พูดนี่อย่าไปทำนะ กำลังใจเราไม่พอ ไม่เหมือน องค์หลวงพ่อพระศรีอริยเมตไตรใช่ไหมล่ะ ท่านที่ท่านเป็นท่านอชิโตนะ อชิตะ นั่น อธิษฐานเนี่ย แค่กรีด แล้วก็ถวายศีรษะบูชาพระพุทธเจ้าเลยนั่นกำลังใจเต็มวัย เห็นนะ เต็มเร็วๆกลับบ้านเธอก็ไปบ้านเธอไปดูว่าของอะไรกูรักของหวงกูมีไหมนี่ ลองตัดสินใจละออกมาที่มันเต็มวัยนะ เต็มวัยนะเอง เยอะเยอะ เราจึงต้องทำ เกี่ยวกับงานสาธารณประโยชน์กันไงล่ะ ไม่งั้นเราจะเอากำลังใจทำให้มันเกิดขึ้นมาจากที่ไหนล่ะ ที่เราจะต้อง ทำกันอยู่เรื่อยๆไปอย่างเนี้ย แต่เพียงแต่ว่าเราโชคดี ที่เราได้เห็น สิ่งที่เราทำมันสำเร็จเป็นเรื่อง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 ตามเวลาที่มันไม่ได้เกินเลยตามเวลาของมันนะ ไม่ใช่น้อยเกินไปแล้วว่าช้าเกินไปก็ตามจังหวะของมันนั่นแหละแต่มันก็เสร็จให้เราได้เห็นในเห็นกำลังใจเรา เห็นสิ่งที่เราไปทำแล้วเราก็ภูมิใจในในสิ่งที่เราละมันออกไปอ๋อมันไปเกิดอย่างนั้นไปเกิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมล่ะอ๋อนี่ก็เราก็มีส่วนร่วมนี่ก็เรามีส่วนช่วยทำใช่ไหมล่ะแล้วมันก็สวยสดงามเกิดปิติอิ่มใจเวลาเรากลับไปเห็นมันคราวใดแล้วเออชื่นใจอย่างเนี้ยคือถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เลยเป็นสาธารณประโยชน์ กำลังใจเราจะสร้างมาจากที่ไหนล่ะ เพราะเราไม่กล้าที่จะละสิ่งนู้นสิ่งนี้ออกไปมันไม่เห็นอะไรกลับมาให้เราชื่นใจนะ แต่นี่เรายังโอ้มันยังเห็นนะเราเอาเงินของเราบริทำลงไปปั๊บเอามันยังเห็นสิ่งนั้นปรากฏสิ่งนี้ปรากฏ เหมือนที่เราไปที่วัดพระนอนจักรสิงห์เนี่ยได้ไปดู ศาลาที่เป็นไม้อะ ที่ทำไว้ถวายพระนอนองค์จำลองเห็นไหมล่ะคนไปทุกวัน คนเข้าไปกราบทุกวันสถานที่ใช้มีประโยชน์มากเลย วันก่อนไปเจอพี่มหาท่านบอกว่า บอก เขาฟังเราบอกว่าถ้าจะทำก็ทำมันเป็นประโยชน์เถอะ อย่าไปเสียดายสตังค์ ที่แรกเขาจะเอาหลังเล็กเพราะก็กลัวว่า มันใช้เงินเยอะ ไอ้หลังใหญ่มันแปดล้านเก้าล้านอย่างนี้แล้วมันใช้เงินมากท่านก็คงเกรงใจว่าจะเอาเงินที่ไหนไปทำมันได้ใช่ไหมล่ะ เราก็บอกว่าอย่าไปมองเรื่องเงินมองเรื่องประโยชน์ ทำให้มันใช้ประโยชน์ให้ได้ มันก็เลยเห็นประโยชน์เกิดขึ้น มันถูกสร้างขึ้นมาโอ้คนมาทุกวันมากราบอย่างสบายร่มรื่นมีความสุขมากกับที่ได้ไปกราบพระปิดทองพระนะก็ทำสะอาดสะอ้านดูดีดูแล้วมันชื่นใจอ่ะ เนี่ยไอ้เงินที่เราทำกันเนี่ย ห้าบาทสิบบาทใส่กันไปเนี่ยมันไปตกอย่างนั้นไปตกที่นั่นที่นี่ที่นู่นเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยมีพระยืนอุ้มบาตรสามสิบศอกปรากฏอยู่ตรงถนน ไม่ใช่ตรงถนนนะ อ่าที่วัดเอออยู่ใกล้ๆถนนน่ะ <laughs> พูดไม่ครบนี่มันโดนเหมือนกันนะ <laughs> แล้วเราเห็นเราจะดีใจว่าเออเงินของเราเงินของเราเราก็มีส่วนสร้างพระเว้ย คนเขาได้กราบไหว้กันทุกวันทุกวันนะเขาถึงจะไม่ได้แวะจอดแต่เขาก็เห็น แล้วมันเห็นได้ทั้งไปทั้งกลับช่องมันเปิดให้เห็นได้ระยะเวลานานพอควรนะ อย่างน้อยๆสามสิบวิเขาก็ต้องได้แหละช่วงวิ่งผ่านนะช่วงนั้นเขาก็ชื่นใจแล้วเห็นพระเต็มองค์นะ ตั้งแต่ไปมาไปมากันอย่างเงี้ยคนเท่าไหร่ วันหนึ่งเท่าไหร่คนเห็น แล้วมันกี่วันกี่เดือนกี่ปีกว่าพระจะเสื่อมสภาพลงไปอีกเมื่อไหร่ เธอเลยคิดว่าเงินของเธอคุ้มไหม เออเธออย่าไปเหนียวมันดิ เร่งเร่งรีบรีบเร็วเร็วไวไวกันเราก็ทำทำกันไปไม่ต้องคิดว่าเราต้องทำขนาดนั้น ไม่ต้องไปคิดทำขนาดนั้นทำให้กำลังใจของเราเห็นประโยชน์แล้วลงมือทำลงไป